จบไปแล้วจ้า
เย้
โอ้ยสนุกมาก
EP นี้คือแบบมันมีหลายหลายมวลอารมณ์มากนะ
หลายบทอารมณ์อ่ะใช่ใช่หนึ่งเลยนะอารมณ์แรกที่รู้สึกเลยก็คือว่าเราได้
เออ
รู้ background หลาย ๆ อย่างเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เราดูนิ่งเฮีย
อืม
เราก็ รับรู้มาบ้างว่า เฮียอี้เคยบอกว่าเขาเคย
อืม
มีส่วนทำให้คนเดียวเกือบเสียชีวิตแล้วก็อันตรายจนเขาจะรู้สึกว่าต้องคอยอยู่ปกป้องคอยอยู่ดูแลตลอดเวลาแต่ซึ่งตอ่นนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุผลอะไรหรือว่าเหตุมาจากไหนนึกออกไหมแต่พออันเนี้ยอ่ะมันก็เล่าเรื่องแหละว่าเลี้ยงเสือแล้วก็เสือหลุดมาจะมาตะปบมาขย้ำอะไรต่างๆก็เลยต้องไปเข้าไปช่วย
เออ ใช อืม อืม ทำให้น้องแบบช็อก
ทำให้เดียวทำให้ช็อกใช่ซึ่ง มันก็ทำให้เราได้เห็นได้เข้าใจ background ของตัวละครมากขึ้นเนาะอันเนี้ยก็รู้สึกว่า
อืมใช่ ว่าอะไรมันมีสาเหตุมาจากอะไร
มันเป็นสิ่งที่เหมือนเราก็รอคำตอบอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วตอนเนี้ยมันก็เฉลยมาแล้วก็ได้รู้อีกว่า
อืม
คือเราก็จะรับรู้มาแค่ว่าพ่อคนเดียวจะเป็นคนที่แบบว่าคอย นู่นนี่นั่นคอยมาแบบ
ใช
หาผลประโยชน์ต่างๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่า
่ มาขอเงินเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้
ตอนที่จะซื้อตึกถงตึกแถวตอนโน้นเนาะแต่พออันเนี้ยมาก็คือว่าอ่ะมีตัวละครก็คือคุณลุงที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
มันก็น่าจะเป็นปมใหญ่ที่จะทำให้เนื้อเรื่องของเรื่องเนี้ยมันดำเนินต่อไป
ใช่ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องของ ดื้อเฮียคือมีความน่าสนใจเรารู้สึกว่ามันมีเส้นของการต้องตามสืบสวนสอบสวนนิดนึงอะเนาะ
หาความเท็จหาข้อ
เออ แล้วมันทำให้เราแบบลุ้นอะ
จริงๆใช่
ว่าแบบ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อพอรู้สาเหตุว่าเออมันอาจจะมาจากตรงนี้แล้วมันจะทำยังไงต่อไปอะให้เราเจอความจริงสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ คือ
น่าติดตามอะ
มันนอกเหนือจากเส้นความสัมพันธ์ของเฮียอี้กับคนเดียวแล้วอะแต่ว่าพอมาเที่ยวมาจะมาแบบสืบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นความขัดแย้งปมปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ครอบครัวด้วยนะ อืม
มันเลยรู้สึกว่ามันมีหลายเส้นเรื่องที่เราจะต้องรอลุ้นว่า
จริง
มันจะ ลงเอยยังไงหรือว่ามันจะมุ่งไปสู่เส้นทางยังไงอันเนี้ยมันเลยรู้สึกว่า
อืม
มันลุ้นแล้วก็ เขาแบ่ง เขาแบ่งแบบ อย่างแบ่งอารมณ์ของซีรีส์ดีอ่ะคือ
อ่า แต่ละ part ใช่ไหม
มันมี มันมีหลากหลายอารมณ์มันมีแบบว่าได้ซึ้งได้เขินได้เศร้าได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันมีหลากหลายมากอะเรารู้สึกว่าตลอดทั้งซีรีส์ทั้งอีทั้งตอนนี้มันเลยแบบว่ามันมีอารมณ์ที่หลากหลายดี
เออเออนึกออก จริง
เนาะ
แล้วก็ชอบ
จริง
เออฉันนี่ยังแบบยังชอบเวลา เพื่อนเพื่อนคุยกันไม่ว่าจะเป็นแบบ EP ที่แล้วที่เป็นหนูเกื้อกับคนเดียวแล้วพอมา EP นี้ก็เป็นเฮียอี้กับเฮียเหลียนอย่างเงี้ย
ใช่
คือเขามีความแบบ เวลาเขาคุยอะไรกันแล้วเรารู้สึกว่า เขาจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างจากเพื่อนเขาเสมอ
อืม
เออมันดีมากเลยแล้วก็แบบคอยเตือนสติกันไม่ได้อยากให้ทำหรอกแต่ก็เออเดี๋ยวช่วยก็ได้คือเข้าใจเหตุผลของเพื่อนแหละว่าเพื่อนทำไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ
จริง คือความสัมพันธ์ของอย่างสมมติเพื่อนอย่างคู่ของเฮียอี้กับเฮียเหลียนน่ะคือเขาเป็นเพื่อนที่เขารู้ไส้รู้พุงกันหมดอะ
อืมรู้ทันกัน
รู้ทันกันอะ ที่แล้วก็จะเห็นว่าเราชอบอันนี้มากเลยใน EP เนี้ยที่ตอนที่คุยกันในห้องตอนที่มาชุดนอนอะนึกออกไหม
อ่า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 
เรารู้สึกว่า มันเป็นมุมมองของคนสองคนที่เข้าใจกันแต่เขาก็มีจุดยืนของเขาในแต่ละแบบอะอย่างตัวของเฮียเหลียนอะคือชัดเจนว่าเขามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วแล้วก็และเขาก็จะ
อืม อืม
มั่นคงในกับคนรักของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเขาเลยบอกว่าสิ่งที่อยู่กำลังพูดกับเราอยู่ตอนเนี้ยอยู่ควรจะบอกคนเดียว
อืม
คือเขาก็จะเตือนสติเฮียอี้ว่า
ใช่เขาเคย
ตอนเนี้ยมึงควรจะต้องไปบอกคนเดียว
คือทุกเรื่องที่มึงบอกกูเนี่ย
สิ่ง บอกคนเดียวสิ
มึงควรจะเล่าให้คนเดียวฟังอะไรเงี้ยแต่แบบ
ใช่
ในมุมของเฮียอี้ก็คือกลัว
เออ
กลัวกลัวว่าแบบถ้าบอกไป
แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง
ใช่กลัวว่าความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ เราแล้วพอมาฟังเฮียอี้อะเราก็เข้าใจว่าในมุมของเขาอ่ะ เขาก็เป็นปมในใจซึ่งทุกคนอันเนี้ยมันเลยทำให้เราเข้าใจ
มีปมเหมือนกัน อืม
เลยว่าตัวของเฮียอี้ทำไมถึงเลือกทำแบบนี้เนกอะไหมคือพอมันเป็นปมที่เกิดขึ้นในวัยเด็กแล้วมันเหมือนมันกลัวมันไม่กล้า มันรู้สึกผิดไปทุกอย่างแต่ด้วยความเป็นเด็กอะเราอาจจะไม่กล้าที่จะพูดออกไปว่าเอ้ยพี่ขอโทษนะหรือว่าก็เป็นก็คือเขาก็รู้แหละว่ามันเป็นเพราะว่าความดื้อของเขาที่เขาอยากพาเล่อเล่อไปเดินเล่น
ออกไปเดินเล่นเออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือน่าจะเห็นแบบอาการของน้องอ่ะมันไม่ปกติสุดๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วเขาทำให้หลายคนได้รับผลกระทบในตอนนั้น
จากสิ่งที่เขาจากความดื้อของเขาคือ
ใช่
คุณลุงก็ตาบอดแล้วก็เสียชีวิต
เออเหมือนตอมใจเนาะ
ตัว ตัวคนเดียวก็แบบ ขวัญผวาเนอะไหมขวัญผวาแล้วก็เสียขวัญไปแล้วเหมือนพ่อก็ต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
ใช่เหมือนเออเสียขวัญไปเลย อืมสัตว์เลี้ยงที่เขารัก
แล้วมัน สัตว์เลี้ยงที่เขารักก็ต้องออกไป
เออ
แล้วมันก็มาผลพวงกับเรื่องของ ครอบครัวของคนเดียวที่เหมือนกับว่ามาใช้จังหวะเนี้ยในการหาผลประโยชน์ทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่ามัน
หาผลประโยชน์ด้วย อืม
ไม่มันแบบมัน
มันโทรมาสำหรับเด็กคนหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับเด็กอายุ14อะเนาะ
จริง จริง
ถือว่าแบบ ก็หนักหนาอยู่กับสิ่งที่ต้องเจอมันก็คือแต่มันก็คือสิ่งที่มันเกิดจากการกระทำที่เขาแบบ
จริง ใช่ ใช่
ไม่ทันได้แบบตั้งใจอะแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ
แต่ เข้าใจเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่ในปัจจุบันเนี้ยในสิ่งที่เฮียอี้ทำอะเรารู้สึกว่า
อืม
ทุกตัวละครรวมถึงคนดูอ่ะ
อืม
ก็สัมผัสได้ว่าเฮียอี้ทำด้วยความรักคนเดียว 100%จริงๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่เฮียอี้ยังไม่ได้ทำอ่ะคือยังไม่ได้บอกความจริงกับการพูดขอโทษแค่นั้นเองทุกคน
ใช่
มันเลยทำให้ปัญหาเนี่ยมันยังคงคาราคาซังอยู่
เออคาราคาซังอยู่ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าเฮียอี้ขอโทษปุ๊บก็จะไม่มีเรื่องนี้ไง
มันจบเลย
มันจะจบเลย
EP 2เดี๋ยวมันจบนะ
เดี๋ยวมันจะจบไง
เพราะฉะนั้นมันยังไม่ได้บอกไงทุกคนก็เลยต้องทำเป็นอึกอักแล้วก็ตามสืบความจริงไปก่อน่อืม
ใช่แต่เรา ใช แต่นั่นแหละแต่สิ่งที่เฮียอี้ทำอ่ะเราก็เข้าใจเหตุผลคือ ถ้าสมมติว่าเขาเปิดเผยเขาอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหม
ถูกคือไม่รู้ด้วยว่าคนเดียวจะคิดยังไงเนาะคน่เดียวยังจะอยู่กับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำได้ดีที่สุดแค่พยายามดูแลแล้วก็ให้สิ่งที่เขาอะรู้ว่าสึกว่ามันดีกับคนเดียวอะตลอดเลย
ใช ใช่ จนบางครั้งทำให้คนเดียวรู้สึกว่าอึดอัดว่าทำไมเฮียต้องมาบงการทำไมเฮียต้องมาบังคับต่างๆเฮียต้องคอยดุคอยว่าจริงๆแล้วว่ามันก็คือความเป็นห่วงเพียงแต่ว่า
เออใช่ นะ เป็นห่วง
คนสองคนเขาไม่ได้ปรับจูนความรู้สึกที่มีต่อกัน
ไม่ได้พูดกันตรงๆ
จริง
อืม
เฮียอี้ก็ไม่ยอมพูดกับคนเดียวคนเดียวก็ไม่
เก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้นึกออกไหม
จริงๆเฮียอี้ก็คือฝันร้ายเหมือนกันนะ
ใช
แล้วก็ไม่กล้าอยู่กับคนเดียวเพราะว่าถ้าอยู่กับคนเดียวก็จะยิ่ง
่ ใช่ กลัวจะมีไป
คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าการที่เขายิ่งอยู่ใกล้กันและยิ่งมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากขึ้นทำให้เขาอ่ะก็ฝันร้ายยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเหมือนกัน
ใช่ อืม
เพราะว่าเขารู้สึกผิดอยู่ในใจอ่ะ
ใช่
การที่แบบ การที่เขาจะรู้สึกว่าเราจะมีความสุขอ่ะ มันเลยยากอ่ะในความรู้สึกเรานะมันก็
จริง
เข้าใจพอมองในมุมเฮียอี้เราก็เข้าใจเขา
ใช่เพราะฉะนั้นเฮลี่ถึงต้องมีเฮียเหลียนเป็นเพื่อน
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าทุกคนเรารู้สึกว่าการสร้าง character เฮียเหลียนกับเฮียอี้อ่ะมันทำให้ปมปัญหาของตัวละครสองอันเนี้ยมันจากที่มันหนักอยู่อะแต่มันเหมือนมันมีคนใดมันมีอีกคนหนึ่งคอยมา
แบ่งเบาอ่ะ
แบ่งเบา
รับฟังเนาะ
ในแง่ของการรับฟัง
อืม
แล้วก็ในการช่วยเหลือในการ support คือต่างฝ่ายความสัมพันธ์ของเพื่อนอ่ะสองคนเนี้ยต่างฝ่ายต่างจะ
เออ
support ซึ่งกันและกันคือเพื่อนผิดก็พูดตรงๆว่ามึงอ่ะทำผิดอยู่แต่ก็เข้าใจเพื่อนในมุมของเพื่อนแต่ก็พยายามที่จะคอยประคับประคองเพื่อนให้กลับมาอยู่ในรูปอยู่ใน
อืม อืม ล่องในรอย
ร่องในรอยแล้วก็อ่ะช่วยเหลือ support กันไปอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่ามันน่ารัก
อืมใช่ เนาะส่วนตัวคนเดียว ก็มีความคิดแบบเป็นกังวล
ใช
คือตอนเนี้ยน้องก็ไม่อ่ะรับรู้ว่าเฮียความจำเสื่อมแต่น้องอ่ะ
่
ก็ รู้สึกถึงความรู้สึกก่อนหน้านี้ที่เฮียเมินเฉยเย็นชาต่างๆนานาเนาะมันก็เลยแบบ เป็นปมในใจว่าแบบที่ถ้าเฮียจะมาดีด้วยตอนเนี้ยคือเฮียดีด้วยเพราะอะไร
แต่มัน ใช่แต่ว่าเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วตัวของคนเดียวอ่ะก็ยังรู้สึกผูกพันเพราะในแง่แบบว่าอย่างตอนที่คุยกับหมาน้องอ่ะนึกออกไหม
อืม แต่เขาก็ยังคิดว่าเขาจะไปจากเฮียอยู่นะตอนเนี้ย
ใช่แต่มันก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกดีกันอยู่นิดนึง
คือเขาก็รักเฮียแหละแต่แบบก็เนี่ยแหละเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันไงเพราะว่าคือเขาอะ
รักแหละ ใช่
ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเฮียรู้สึกยังไงแล้วอะเพราะว่าความ
ความจำพอเข้าใจว่าความจำเสื่อมไปแล้วแล้วรู้สึกว่าแล้วไม่รู้ว่าที่ผ่านมา จะเป็นยังไงแล้วพอถ้าเกิดว่าในอนาคตต่อไปอ่ะถ้าเฮียยังคงเป็นแบบนี้อยู่อ่ะมันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์
ถูก และเขาอะก็เป็นคนที่น่ารักมากหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้แบบจะไปบอกเฮียว่าจริงๆเรารักกันมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ได้ไปป้อนชุดความคิดที่เกิดจากความรู้สึกของตัวเองอะ
เออ
เรารู้สึกว่าน้องก็แบบแฟร์กับเฮียถ้าในแง่มุมว่าเฮียความจำเสื่อมอะ เออ
ใช่
เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะ ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองด้วยเนาะแบบจริงๆก็รักเฮียนะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้าเนี่ย น้องไม่รู้แล้วอะว่าแบบจะทำยังไงดีอะ
อืม ใช่
คือทั้งที่เคยเจอแบบว่าเฮียอยู่กับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันยังไม่ได้ถามออกไป
เฮียไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ไม่ได้อยู่บ้านอยู่ไปแต่คอนโดเขาก็รู้สึกเหงารู้สึกเพราะว่าจริงๆแล้วคนเดียวก็คือไม่มีใครอะทุกคน
ใช่ ใช่ ไม่มีใครเลย
ครอบครัวก็ไม่ใช่จุดสบายใจของ
ไม่ใช่ safe zone สุด
ฝั่ งพ่อก็คือกับคุณลุงก็คือไม่ใช่จุดสบายใจ
ๆอืม
มีแต่เฮียอี้แต่ว่าการที่เฮียอี้เป็นจุดสบายใจอ่ะมันก็แลกมาด้วยความอึดอัดเพราะเฮียจะคอยบังคับคอยนู่นคอยนี่ ถึง
จากความเป็นห่วงแต่ไม่ได้พูดไปตรงๆ
นอกจากความเป็นห่วงแต่ไม่ได้พูดไปนึงเพราะฉะนั้นคนเดียวเลย
อืม
ต้องไปหาหนูเกื้อหนูเกื้อคือเป็นแบบว่า
อืม
มันเป็นเหมือนว่าจุดได้ผ่อนคลายของคนเดียวอะ
อืม
เนาะ
เข้มข้น
เนาะและอีกซีนแบบคือเกือบจะร้องแล้วตอนที่คุยกับน้องหมาน้องอะ
จริงอันนี้รู้สึกเหมือนกันตอนที่คุยกับมาน้อง
แล้วคือแบบว่า แล้วมันจะเหมือนจะร้องไห้อะคุยกับหมาน้องอะบอกว่า หมาน้องเก่งกว่าพี่เดียวอยู่แล้วหมาน้องต้องลืมพี่เดียวให้ได้นะก็
โอ้ใช่ทุกคนแต่ว่ามันลืมกันไม่ได้หรอก
จริง แล้วคือแบบ
ทำไม่ได้หรอกจริงมันยาก
คือเพราะว่าเฮียอี้ก็ลืมพี่เดียวไปแล้ว อีกหน่อยถ้าเกิดว่า
อืม ถ้าพี่เดียวไม่อยู่
ถ้าพี่เดียวไม่อยู่หมาน้องก็ต้องลืมพี่เดียวให้ได้นะ
ต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะ
ต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะอย่างเงี้ยโอ้ย
โอ้ย เศร้าอะ
จริงและคือทุกคนเราเข้าใจเลยความรู้สึกของการที่คนเดียวกลับไปอยู่ในบ้านอ่ะซึ่งบ้าน ที่
ที่มีคนเดียว
มีคนเดียวอยู่แล้วที่ไม่มีใครจำคนเดียวได้เพราะอย่างเมื่อก่อนอ่ะคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวก็จริงนะแต่ว่าก็ยังมีเฮียที่จำได้แล้วก็อาจจะไปมาหาสู่กันแบบมาหาตอนเย็นแล้วก็กลับไปอยู่คอนโดอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยมันเป็นวันที่คนเดียวกลับบ้านไปพร้อมกับไม่มีใครจำคนเดียวได้
อืม อืม อยู่คนเดียวจริงๆ
มีแค่หมาน้องคนเดียวจริงๆอ่ะมันเลยรู้สึกว่ามันเลยยิ่งทำให้ความรู้สึกของคนเดียวมันเหงาขึ้นแล้วภาพตรงนั้นอ่ะมันคือโคตรเหงาเลยทุกคนในฉากนั้นอ่ะ
อืม อืม เหงาจริง
เหงาแบบไฟสลัวสลัวเพลงคอ
แล้วตอนกลางคืนน่ะ
กลางคืนอย่างเงี้ยแล้วคือเขาแบบ
ถ้ามีฝนตกนะโอ้โหดราม่าไม่ไหวแม่
ร้องไห้แน่นอนอ่ะนึกออกไหมคือ อย่างมันทำให้เราเห็นชัดเลยว่าบ้าน มันจากถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับบ้านใน EP 1อ่ะมันจะเป็นบ้านที่เหงาแหละแต่ว่ามันยังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ว่ายังมีคนคิดถึงตรงนี้อยู่อ่ะแต่พอตอนเนี้ยเป็นคนเดียวที่ว่างเปล่าเพราะว่าเฮียก็จำไม่ได้แล้ว
อืม ว่างเปล่าสุดๆอืม
ฉันชอบมากเลย
อืม
ความโบ๊ะบะก็ยังให้อยู่นะ
ฉันชอบจังหวะยันเฮีย ชอบมาก คือมันแบบ
เขาทันกันอะ
ใช่ แล้วมันตลกอ่ะคือแบบ คือจังหวะที่พี่ออฟตัดด้วยแหละมันเลยยิ่งขำเข้าไปใหญ่
และ ขยี้แบบตัดแบบขยี้อ่ะ
เราได้เฮียเหรียญอะคือ
เหมือนแบบไม่ได้ถ่ายแบบมันเล่นกันจริงๆอ่ะนึกออกปะแบบเนี้ย
คือแบบเออ
พี่ซีทำได้อย่างเงี้ย
มันแบบ เออแบบ
เหมือนเล่นกันจริงๆอ่ะ
มึงจะเอาใช่ปะอะไรแบบเนี้ยเออมันน่ารักดีแล้วตอนกลับมาที่แบบคุยกันว่าแบบรับคำขอโทษเป็นเหรียญคริปโตอย่างเงี้ยเออ
ใช่ จริง อันเนี้ยก็คือบอกว่านี่เขาบอกแล้วว่า character สองคนเนี้ยเขาทันกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอะรู้ไส้รู้พุงกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงต้องช่วยกันกุมความลับไง
เออแล้วเกลียดอีกอย่างหนึ่งตอนที่เข้ามาแล้วเฮียอี้ยังความจำเสื่อมอยู่จริงๆแล้วเข้ามาพูดอะ เราสองคนมีความจำ
แต่คนเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วก็ ตบตา
ฉันเกลียดมากอะแต่แบบมันตลกอะ
ตลกอ่ะและเนี่ย
เออจังหวะแบบ
แล้วเป็นเพราะซีกับแม็กอะมันถึงออกมาเป็นแบบนี้นึกออกปะมันเลยแบบว่ามันเข้ากันดีไปหมดทุกอย่าง
ตลกมากอะ จริง เขาเล่นได้แบบเขาเหมือนเพื่อนแบบเขาคือเขาเพื่อนกันจริงๆแหละแล้วพอเขาเล่นด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเออตลกอะเขาเข้าขากันมากๆเลยอะเนาะ
เขาเพื่อนกันจริงๆอ่ะ เนาะ คือมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากๆกับ character ที่พอพี่ซีกับพี่แม็กมาสวมบทเฮียอี้กับเฮียหลีอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่ารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเหมือนดูเขาสองคนแล้วก็พูด
อืมใช่ อ่ะ
dialogue เฉยๆแต่ว่าไม่ใช่แบบเนาะมันดูแบบเป็นอย่างนั้นจริง
จริงธรรมชาติ
อย่างตัวของคนเดียวกับหนูเกื้อด้วยอะเนาะเวลานุนิวกับน้องนัทอยู่ด้วยกันก็คือแบบว่าน่ารักและเขาเพราะเขาสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเธอ
ใช่ น่ารักมาก อืมจริง
และฉัน และพี่สะดำที่มาแอบดูอะ เขาคือใครที่พี่สะดำที่คุณอ้นตามไปแล้วตามไม่เจอ ต้องสักคนหนึ่งฝั่งพ่อ
กาดก็มาเรียกซะก่อนไงตามไม่ทันเลย
เออ จริง
รู้สึก พี่เต้ยเห็นฉากที่ มอบรถที่
อ่า
มีอีกสี่คนที่ยืนอยู่ตรงข้างหลังไหม
เออ ใช่
คนที่ยืนข้างๆพี่เชนอะ
เออ
น่าสงสัยอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าดูแล้วทรงผมอะ
เออลักษณะ
ลักษณะทรงผมอะ
ใช่
คล้ายกับคนเสื้อดำที่เห็นข้างหลัง
ถูกก็เลยเดาไง
ดาวว่าแบบส่งให้มาสืบเพราะว่าการที่เฮียอี้รถความอะมันน่าจะเป็นข่าวใหญ่อยู่นะอุบัติเหตุอะไรเงี้ยคือแบบว่าเป็น
อืม
dealer รถด่วน
จริง
ของเมืองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะส่งแบบลูกหรือใครมาตามสืบว่าเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงเพราะว่า
อืม
อันนี้แหละ
น่าจะเขาคงอยากรู้แหละว่ามันกำลังจะกระทบอะไร
กับ
เออบ้านเขาหรือเปล่าเออ
บ้านเขาบ้างเพราะมันพอมันเฉลยเรื่องสัญญาอันเนี้ยมันยิ่งไงนั่นเลยนะ
วู้ จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจะต้องดูว่าถ้าสมมติว่าเฮียความจำเสื่อมอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีผลกระทบต่อสัญญาถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเอามาเรียกร้องว่าที่เลิกไม่ได้5 ปีไม่ได้แต่งงานกันตามที่สัญญากันไว้ยกโน่นนี่
เออเราต้องยกนู่นนี่นั่นให้อย่างงี้
มันมีเรื่องของธุรกิจและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันเลยรู้สึกว่ามันน่าลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงทุกคน
จริง ถูกต้อง
เนาะ
ดีมากนะทุกคน
ดีมากอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าที่สังเกตเห็นก็คือว่าความ continue มันจะมีฉากตอนที่เฮียอี้อะ อาละวาด
อืม
ตอนแรกที่อยู่ตอนแรกอะที่มันจะเป็นฉากที่คนเดียวกับหนูเกื้ออยู่ตรงหน้าต่างแล้วก็มีคุณพยาบาลรับโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปและฉากเปิดประตูอะมันเป็นฉากที่ประตูเปิดไป
อืม ชนกับโต๊ะ
ชนกับโต๊ะพอดีแล้วซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเล็กที่เขาให้ความ continue
ใส่ใจเพราะว่ามันเกิดจากการที่เฮียดันเก้าอี้ไอโต๊ะไปเออนี่สังเกตเหมือนกันว่าแบบเออมันต่อเนื่อง
นึกออกไหม เออ ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นว่าพอตัด flashback มาอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่เฮียอี้กับเฮียเหลียนทะเลาะกันแล้วก็ผลักเก้าอี้โต๊ะไปเยอะอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็เปิดมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีจุดที่
ใช่ผลักโต๊ะไป เปิดประตู
เล็กๆน้อยๆที่ continue เพราะว่าเราเชื่อว่าในการถ่ายทำมันอาจจะมีถ่ายกันแบบไม่ได้ต่อเนื่องกันขนาดนั้นเพราะว่ามันก็มีสลับฉากสลับกล้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอันเล็กๆที่แบบว่าให้เห็นถึง
ไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นนะ ความใส่ใจ
ความใส่ใจในรายละเอียดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง
เนาะ แบบดีมาก
จริง
และคือวาวซ่ากับเสือมากก็คือเฮียเลี้ยงเสือ
โอ้ใช่
เนาะ
อันเนี้ยเหมือนเราอะเคยเห็นแฟนช่องมาเม้นตอนที่เราดู นิ่งเฮียกันประมาณว่า
อ่า
นี่แหละเรื่องเกี่ยวกับจริงๆเลี้ยงเสือเนี่ยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเห็นในอันนี้เหมือนกันนะอันนี้คือเหนือความคาดหมายฉัน
อ่า อ่าอ่า เออจริงๆจริงๆจะพูดตั้งแต่ EP แล้วว่า เราชอบอย่าง EP หนึ่งอะที่มันมีการใช้การ์ตูนใช้กราฟิกในการเล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อ่าใช่ตอนเปิด
ตอนเปิดมันน่ารักมากแต่ว่าลืมพูดไปเมื่อตอน EP ที่แล้วทุกคนอะไรเงี้ยอันนี้ก็รู้สึกว่ามันมีมันเป็นรายละเอียดที่แบบว่าที่เก๋ดีในการที่จะเอามาเล่าในการที่แบบว่าเป็น
ใช่ ดีดี ทำแผลน่ากลัวมากแผลหน้าลุงอะ
แผล จริงแผลตอนเดินตะกบตะปบอะ
ตอนโดนเลือดอะ อืม จริง
เลิศนะ
ทุกคนก็ยังเป็นอีกซีรีส์ที่สนุกสำหรับเราเสมอนะ
จริงคือ
คือ ดูเพลินมากแม้ตอนนี้จะดึกมากแล้วทุกคนกำลังจะตีหนึ่งแล้ว
ใช่ ตอนนี้ 1:00 ทุกคน
ใช่
เราก็รู้สึกว่า enjoy มากเรารู้สึกว่าคิดว่า
enjoy มาก
มึงบอกว่าถ้าเราถ่ายกันตอนดึกอะมันจะเรา
กลัวเราจะยม
พลังของเราจะยมหรือเปล่าทุกค่นแต่ว่าไม่เลยเพราะว่าซีรีส์มันสนุกมาก
ใช ใช่มันทำให้เรารู้สึกอยากติดตามเนาะแล้วก็
ๆอยากติดตามคือรอลุ้นแหละว่าเป็นยังไงจริง่
ตื่นเต้น ใช
และเนี่ย และแบบเฮียแอบจูบลูกฉันนะ
ลูกเริ่มแบบเอ๊ะยังไงยังไง
เอและ ขำมากดิวกับหมอว่าสรุปผมเป็นอะไร
โอเคผมเป็นความจำเสื่อมเฉียบพลันโอเคครับ
เนี่ย คุณแม็กเขา sense comedy ดีนะ
เออน่ารักน่ารัก
น่ารักนะ
แต่ตอนเฮียปวดหัวจะไม่เนียน
ไม่เนียนแล้วเพราะว่าเอาความจำเสื่อมเกี่ยวกับปวดหัวเฮียดูซีรีส์มากเฮียดูละครเฮียดูละครมากไปหน่อย
โอ๊ยปวดหัว ฉันเอ็นดูมากนะคะทุกคน
จริง
รอวันที่เฮียกลับไปบ้านแล้วแต่งตัวรอตอนนี้วีคนี้ใส่ชุดโรงพยาบาลตลอดเลยไม่ได้กรี๊ดเลยว่าแบบโอ๊ยชุดเฮียหล่อจัง
จริง ใช่เธอแต่ว่า EP หน้า
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเขาก็เลยคนเดียวก็บอกว่า เฮียรู้สึกโรแมนติก
เนี่ยมันจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างเพราะว่าพอกลับไปบ้านเฮียจริงๆคือจำได้แล้วไงแต่ว่าก็ยังอยากรู้แหละอยากรู้ความรู้สึกของเขาด้วยน่าจะแบบมีการหยอดหยอดหรืออะไรอย่างนี
ใช่ จริง
้
อีกอันหนึ่งก็คือ น้องเด็ก
มึงมาก
จริงๆแล้วว่า
แคสมาได้
คือเขาทุกคนกินกันตั้งแต่แบบบวงสรวงเปิดกล้องอะที่มีน้องเด็กไปร่วมงานด้วยนึกออกไหมแล้วเขาบอกว่าหาได้เหมือนมาก
เหมือนจริงมีทรงแบบมีทรงคล้าย
เนาะ มีทรงเขาหน้าคล้ายคืออย่างน้องที่เล่นเป็นพี่แม็กอะไรเงี้ยก็คือคล้ายมาก
ๆ มีความคล้าย
แล้วน้อง acting ดีมากอะนึกออกไหม
จริงจริง
ฉากที่แบบว่าน้องร้องไห้ที่แบบรู้สึกผิดที่ทำให้คนเดียวเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้ที่ถือรถของเล่นอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ส่วนน้องที่เล่นเป็นคนเดียวก็คือแก้มยุยมาก
เล่นเก่ง จริงแซ่บมากทุกคนน่ารัก
เธอฉันเคยเห็นตอนที่เหมือนเขาไปบวงสรวงตอนที่แบบในทวิตเตอร์น้องเขาก็แบบดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยนะน้องน้องเด็กสองคนนั่นแหละเขาก็ดูแลกันและกันเป็นอย่างดีอ่ะฉันแบบโอ๊ยเขินน่ารักเอ็นดู
อืม ดูกัน เอ็นดูเอ็นดูน้อง
เนาะรู้สึกว่า เราจับตาเลยว่าอยากเจออยากเห็นน้องเด็กเล่นอีกว่าอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม อาจจะมีเรื่องในอดีตอีกหรือเปล่านะก็ต้องรอลุ้น
ใช่เล่าเรื่องในอดีตต่อจริงๆนั่นแหละเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
อืม ใช่ฉันเป็นกำลังใจให้เฮียอี้แล้วก็
ใช่
คนเดียวด้วยนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อนะดูมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องไปตามสืบ
จริง
เฮียจะใช้ การ acting ความจำเสื่อมนี้ได้อะไรบ้างกับ
acting ดูสิว่าใครจะหลุดโป๊ะก่อนกันตอนเนี้ย
ฉันว่าเฮียนะ <laughs> เพราะคนเดียวแบบเริ่มจับตามองแหละ
จริงแล้วก็คุณอ้นหล่อมากฉันรู้แค่นี้
เออ
คุณอ้นเขาจะรับปริญญาแหละฉันตามไอจีเขาใส่ชุดคุยถ่ายรูปอยู่
เออเอ้าอวยคุณอ้นเว้ย
คุณอ้นหล่อมาก
อาจริงคุณอ้นเป็นเลขาที่ดี
เลขาที่ดีมาก
เป็นบอดี้การ์ดที่แบบเหมือนมือซ้ายที่แบบ เลิศมากทุกคน
จริง นะคะ
จริง
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันใน EP หน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
แล้วก็จะมากี่คน
จริงเธอ
แล้วคน เออ
ไป นอนกันดีกว่า
ตอนเนี้ยดึกมากแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องขอตัวไปละ
ใช่ พูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยแต่ว่าสามารถมาเม้าท์มอยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับทุกคน
จริงนี่คือตั้งใจดูมากทุกคน
ใช่
แบบอยากติดตามแต่เวอร์ชัน uncut ก็เดี๋ยวไปดูได้ที่ iQIYI นะคะ
ที่ iQIYI นะครับผม
จ้ะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
ย